ร้านอาหารกาแล
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี
จังหวัดเชียงใหม่โอ้มีไอน้ำด้วย มีน้ำพ่นด้วย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะเข้าไหนอ่ะ
ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาที่ เขาบอกว่าเชิญด้านล่าง
วิ่ง
นี่ไงดอกไอ้เนี่ย <laughs> ทำไมดอกมันเล็ก ไฮเดรนเยีย ต้องไปโดนขุดแปะ นี่ไงดอกใหญ่ นี่ไงดอกใหญ่ นี่ด้านนี้ดอกใหญ่นี่ ไฮเดรนเยีย เฮ้ยดอกไม้เนี่ย มีทิวลิปด้วย
ไปมาแล้วระยองระยอง
นี่ ร้านอาหารกาแลเชียงใหม่ วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มาถึงกี่โมงเนี่ย สิบสี่สามสิบห้านาที มารับประทานอาหารค่ำเอ้ยอาหารกลางวัน <laughs> มารับประทานอาหารกลางวัน ทานอาหารเชิญด้านล่าง
คุณรู้จักตรงนี้
ฮะ
แล้วลงบันได
ไหนไหน เฮ้ย มีที่จับเปล่า
นะคุ้มแล้วพี่นะไม่ต้องเสียเงินนะ
ไม่มีเราก่อนแกลงไม่ได้นะ
เนี่ยทำดีนะ
ใช่สวยเลย
เพิ่งแล้วว่าตัว
เฮ้ยไม่มี
ตัวราคาเขาบอกได้เลย
เดี๋ยวหัวทิ่ม
อ๋อ
อ่าไม่แรง
ตัว
ตอนที่มากับลูกค้ารอบที่แล้วอ่ะเหรอ
ตอนแรกผมพาไปนู่นสามเส
เฮ้ยสวย
สามเส
ตอนเป็นวิลล่านะ
โอ้ย
สี่ร้อยสามร้อยเฮ้ยเฮ้ยมึงเปลี่ยนที่เลยมึงเปลี่ยนที่เลย
แสนหรู
ผมกะให้มีบรรยากาศเนี่ย
รู้จักที่นี่ก็มีเหรอ
มี
ลงใหม่ๆเลย
นี่เขาเอากระถางมาวางนี่
โมจะตาย
ไม่ได้ถ่ายเลย บ้าเหรอดูบันไดอยู่นี่ ทางมันต่างระดับ เดี๋ยวถั่วทิ่มเลย โอ้ริมน้ำด้วย
ก่อนตรงไหนเนี่ย
เขาบอกลงมาได้เลยเจ็ดคน
เขาบอกมาบอกแล้ว
เราได้ตรงไหนอ่ะ
ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาดิ โอ้ยลูกค้าตึมเลย
ริมน้ำไม่ว่างเลยเหรอ
ฮะ